ปีหน้าเราจะเริ่มได้เห็นการให้บริการ ห้าจี ที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยการเปิดให้บริการ ห้าจี คลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์เดิม พร้อมใช้งานทั้ง สาม ค่าย มือถือ ห้าจี ก็ทยอยเปิดตัวมาเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ ส่งผลให้ราคาของสมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นใหม่ๆ ก็จะราคาถูกลง ล่าสุดทาง Realme เตรียมส่งสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่เข้ามาตีตลาดมือถือ ห้าจี ราคาระดับกลางในไทยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เปิดตัว ยี่สิบห้า พฤศจิกายน นั่นก็คือรุ่น Realme เจ็ด ห้าจี ก่อนหน้านี้นะครับ เปิดตัวในไทยแล้ว สอง รุ่นตระกูล เจ็ด ซีรีส์ แต่ สอง รุ่นก่อนหน้านี้ไม่รองรับ ห้าจี เป็นเพียงแค่รุ่น สี่จี อย่างเดียว รุ่นนี้จึงกลายเป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นแรกของตระกูล เจ็ด ซีรีส์ที่ทำตลาดในเมืองไทย ราคาเปิดตัวที่ยุโรปประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนราคาเปิดตัวในไทยน่าจะถูกกว่านี้แน่นอนนะครับ ผมเดาว่าน่าจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือไม่ก็แพงกว่านี้ไม่มาก ส่วนจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังสรุปพร้อมกันเลย ข้อแรกแน่นอนว่าต้องพูดถึงเทคโนโลยี ห้าจี ก่อนเป็นเรื่องแรก รุ่นนี้นะครับรองรับคลื่นความถี่ ห้าจี ค่อนข้างหลากหลายคลื่นมากๆ คลื่นความถี่หลักๆเลยที่ใช้งานในประเทศไทยมาครบหมดนะครับ ทั้งคลื่น เอ็น ยี่สิบแปด เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ของ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True และ แคท เอ็น สี่สิบเอ็ด สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ของ เอ ไอ เอส และ True ส่วนคลื่น เอ็น เจ็ดสิบแปด สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ จะมีการประมูลในอนาคตเร็วๆนี้ สามารถ standby ห้าจี ได้พร้อมกันทั้งสองซิมนะครับ ใช้งาน ห้าจี ได้ตั้งแต่แกะกล่องเลยไหม หรือต้องรออัปเดตภายหลัง ยังไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับ ดังนั้นรอฟังวันเปิดตัวอีกทีสองกล้องถ่ายรูปด้านหลัง รุ่นนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มีกล้อง Ultra Wide ใช้ถ่ายภาพมุมกว้างได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา แปด ล้านพิกเซล กล้อง Black and White ถ่ายภาพขาวดำความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องตัวสุดท้ายคือกล้องมาโครสำหรับถ่ายวัตถุระยะใกล้ระดับ สี่ เซนติเมตร ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล กล้องหลังนะครับเขายังรองรับฟีเจอร์ Nightscape สำหรับถ่ายภาพที่แสงน้อยหรือใช้ถ่ายภาพตอนกลางคืน รองรับ เอ ไอ Scene Detection และรองรับการถ่ายภาพ Portrait Mode สามารถบันทึกวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุดระดับ โฟร์เค สามสิบ เฟรม มีระบบการสั่น ยู ไอ เอส แบบซอฟต์แวร์มาให้ใช้งานนะครับ ช่วยป้องกันการสั่นไหวของภาพขณะถ่ายวิดีโอกล้องหน้ามาแบบ In Display นะครับ อยู่ด้านบนมุมซ้ายของจอ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รองรับโหมดหน้าสวย เอ ไอ Beauty และรองรับการถ่ายภาพเซลฟี่ Portrait สาม หน้าจอมาพร้อมเทคโนโลยี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Ultra Smooth Display และรองรับ Touch Sampling Rate นะครับ ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ทำให้การแสดงผลบนหน้าจอของมือถือรุ่นนี้ เวลาเราเลื่อนปัดใช้งานแอปต่างๆ จะทำได้อย่างลื่นไหลเนียนตาแบบสุดๆ และตอบสนองการสัมผัสดียิ่งขึ้น เหมาะเป็นมือถือด้านการเล่นเกมมากๆนะครับ ขนาดหน้าจอให้มาที่ หกจุดห้า นิ้ว Panel ไอ พี เอส ความละเอียดหน้าจอระดับ Full เอช ดี Plus สี่ แบตเตอรี่ รุ่นนี้ให้มาความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ สามารถ standby ได้นานสุดถึง ยี่สิบห้า วัน ดู YouTube ได้ สิบเจ็ด ชั่วโมง และเล่นเกมได้นานสุด เก้า ชั่วโมง เมื่อแบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถเปิดใช้งาน Super Power Saving Mode ได้นะครับ เพื่อยืดระยะเวลาการใช้งานแบตเตอรี่ให้นานมากขึ้น หากเหลือแบตเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสามารถ standby รอการโทรออกรับสายได้ต่ออีกถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง รุ่นนี้นะครับยังรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว Dart Charge สามสิบ วัตต์อีก สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่ หกสิบห้า นาทีเท่านั้น สามารถแชร์แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ให้มือถือเครื่องอื่นได้นะครับ ผ่านเทคโนโลยี Reverse Charging ด้วยการต่อสาย โอ ที จี ห้า หน่วยประมวลผล รุ่นนี้ใช้ ซี พี ยู Dimensity แปดร้อย ยู รุ่นใหม่ของค่าย MediaTek โดดเด่นมากนะครับ เรื่องเทคโนโลยี ห้าจี เพราะเขาสามารถรวมชิป ห้าจี ไว้ใน ซี พี ยู เป็นตัวเดียวกันเลย สถาปัตยกรรมของ ซี พี ยู ประกอบด้วยแกนหลักนะครับ Cortex เอ เจ็ดสิบหก Speed Clock สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง คอร์ ตัวเล็กเน้นประหยัดพลังงาน Cortex เอ ห้าสิบห้า Speed Clock สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ หก คอร์ ขนาดชิปเล็กลง ใช้พลังงานน้อย ประหยัดแบตมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีการผลิตนะครับ ขนาด เจ็ด นาโนเมตร จี พี ยู ใช้ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สาม หลังจากทดสอบประสิทธิภาพบนแอป AnTuTu เรียบร้อย ได้ผลคะแนนออกมาที่ประมาณ สามแสนสี่หมื่น คะแนน ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ ซี พี ยู รุ่นก่อนหน้านี้ อย่าง Dimensity เจ็ดร้อย โดยรวมประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ดีขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ จี พี ยู นะครับ ดีขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แรมจะแตกต่างกันไปแต่ละประเทศ บางที่ได้ หก กิกะไบต์ บางที่ได้แรม แปด กิกะไบต์ แต่เทคโนโลยีเหมือนกันนะครับ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ หน่วยความจำมีเพียงรุ่นเดียว ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง หก ระบบเสียงของมือถือรุ่นนี้ รองรับการเล่นไฟล์เพลงแบบ Hi-Res Audio สามารถเปิดระบบเสียง Dolby Atmos เพื่อช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงในการฟังเพลงให้ดียิ่งขึ้น รองรับระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ อยู่บริเวณข้างเครื่องตรงปุ่ม Power ระบบการเชื่อมต่อ มือถือรุ่นนี้นะครับ จะรองรับการใช้งานด้วยกันทั้งหมด สอง ซิม สามารถ standby ห้าจี และ สี่จี ได้ในเวลาเดียวกัน ถาดซิมเป็นแบบ Triple Slot นะครับ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ Wi-Fi รองรับคลื่นความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง รองรับระบบนำทางด้วย จี พี เอส และบริการ Android นะครับ เวอร์ชัน สิบ และครอบทับด้วย Realme ยู ไอ การวางจำหน่ายและราคาของ Realme เจ็ด ห้าจี ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่ ทราบแค่วันเปิดตัวในไทย ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ถ้าเป็นราคาต่างประเทศโซนยุโรป รุ่นแรม หก กิกะไบต์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตีเป็นเงินไทยแล้วตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สีตัวเครื่องล่าสุดเท่าที่ดูมาในเพจ Realme Thailand จะมีวางจำหน่ายอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง สี มีสีเทาและสีฟ้า รายละเอียดเพิ่มเติมของ Realme เจ็ด ห้าจี ในไทยนะครับ วันเปิดตัวจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง หากผมทราบข้อมูลแล้ว เดี๋ยวจะรีบกลับมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันแน่นอนนะครับ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ คอยติดตามให้ดีๆก็แล้วกัน ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารมือถือรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ หากว่างวันไหนเดี๋ยวมีมาอัปเดตแน่นอน